นี่ก็ผ่านไปนะครับประมาณ ยี่สิบกว่าวันและ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า วัน ยี่สิบแปด วันนะครับที่การเลือกตั้งนะครับได้ผ่านไปโดยเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก เนี่ยนะครับก็ทางกกตเองนะครับก็ได้ใช้งบประมาณเกือบ หกพัน ล้านบาทนะครับเกือบ หกพัน ล้านบาทในการจัดการเลือกตั้งให้เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับก็ให้ประชาชนอีกมากกว่า สี่สิบ ล้านคนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งซึ่งแน่นอนครับว่าในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งก็ได้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับแต่ผ่านพ้นไปด้วยดีทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็รอเพียงขั้นตอนของการรับรองนะครับสสของกกตเท่านั้นที่เป็นด่านแรกนะครับที่จะให้ผ่านไปนะครับก็คือตอนนี้มันจะทำอะไรไม่ได้ครับหลังจากการเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แล้วทุกอย่างจบแล้วก็จริงแต่นะครับก็ยังเดินหน้าต่อไปไม่ได้ยังเดินหน้าต่อไปไม่ได้ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ยังเลือกนายกไม่ได้เพราะยังติดในขั้นตอนของกกตอยู่นะครับกกตเนี่ยยังไม่ได้รับรองผลการเป็นสสนะครับยังไม่ได้รับรองผลการเป็นสสอย่างเป็นทางการก็คือต้องรอให้กกตเองเนี่ยรับรองผลให้ครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนก่อนนะครับถึงจะนะครับถึงจะมีการเรียกว่าจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับเลือกประธานสภาได้อะไรได้ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้กกตเองยังไม่มีท่าทีอะไรก็คือผ่านมา ยี่สิบแปด วันแล้วเนี่ย ยังไม่มีท่าทีอะไรทั้งนั้นนะครับยังไม่มีท่าทีอะไรแล้วก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะมีท่าทียังไงอะไรเมื่อไหร่รู้สึกว่าจะเงียบและเห็นว่าล่าสุดนี้นะครับก็ทางกกตเองก็มีข้อสรุปออกมาว่าจะต้องนะครับทำการนับคะแนนใหม่ นะครับนับคะแนนใหม่บางหน่วยเลือกตั้งนะครับไม่ได้ทุกหน่วยก็คือจาก เก้าหมื่นห้าพัน หน่วยเลือกตั้งเนี่ยนับคะแนนใหม่บางหน่วยเลือกตั้งนะครับทั้งสสบัญชีรายชื่อแล้วก็สสเขตรวมแล้วทั้งหมดก็นะครับสี่สิบเจ็ดหน่วยเลือกตั้งจาก เก้าหมื่นห้าพัน หน่วยเลือกตั้งซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับก็ได้วันนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดเดือนหกเนี่ยนะครับก็ได้ทำการเรียกว่านับคะแนนใหม่ใน สี่สิบเจ็ด หน่วยเลือกตั้งแล้วก็เห็นมีกกตเองก็ได้มีแย้มๆออกมานะครับว่ามีนะครับสสประมาณ ยี่สิบ คนนะครับที่อาจจะโดนใบเหลืองใบส้มใบแดงนะครับประมาณ ยี่สิบ คนแต่ก็ไม่ได้เจาะจงไปว่าเป็นของพรรคไหนหรืออะไรเป็นของพรรคไหนก็เพียงแต่บอกว่าประมาณ ยี่สิบ คนเพราะมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็ต้องรอดูว่าท่าทีของกกตเองนะครับว่าจะมีท่าทีไปยังไงกันแน่และก็มีท่าทียังไงแต่ที่แน่ๆนะครับกกตก็มีเวลานะครับทั้งหมดก็คือไม่เกิน หกสิบ วันในการรับรองสสให้เสร็จสมบูรณ์ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้นะครับคุณไพศาลพืช มงคล คุณไพศาลนะครับคุณไพศาลเนี่ยพืชมงคลเนี่ยนะครับก็ได้มีการโพสต์นะครับเอาไว้แล้วก็ให้ความเห็นเอาไว้แบบนี้ว่า ไพศาลอัดนะครับกกตยี่สิบแปดวันยังไม่รับรองสสซัดนะครับสิบสองผลกระทบ ไพศาลอัดกกตยี่สิบแปดวันยังไม่รับรองสส ซัดสิบสองผลกระทบหนักหนาสาหัสมากขึ้นตามวันเวลาที่ผ่านไป เมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเรียกร้องให้กกตเนี่ยเร่งรับรองผลสสโดยมีรายละเอียดดังนี้ เลือกตั้งเสร็จ ยี่สิบแปด วันแล้วยังไม่รับรองผลเลยแม้แต่คนเดียวไม่ห่วงผลกระทบ สิบสอง ประการที่จะเกิดขึ้นบ้างเลยหรือ ผลกระทบ สิบสอง ประการจากการที่ยังไม่รับรองสสนะครับก็คือ หนึ่ง เปิดสภาไม่ได้ สอง เลือกประธานสภาก็ไม่ได้อีก สาม เลือกนายกไม่ได้นะครับ สี่ โปรดเกล้าแต่งตั้งนายกไม่ได้ ห้า โปรดเกล้าแต่งตั้งครม.ไม่ได้ หก รัฐบาลรักษาการต่อไปโดยมีอำนาจในการบริหารเหลือน้อยเต็มที เจ็ด งบประมาณนะครับ สองห้าหกเจ็ด เดินหน้าต่อไม่ได้ แปด ทำโครงการพัฒนาประเทศไม่ได้ เก้า ทำข้อตกลงระหว่างประเทศก็ไม่ได้ สิบ รัฐบาลที่ประชาชนต้องการให้เข้ามาแก้ไขปัญหาเข้ามาทำหน้าที่ไม่ได้ สิบเอ็ด ปัญหาการทุจริตการฉ้อฉลการบิดเบี้ยวการใช้อำนาจและการไม่นำพานะครับต่อความเดือดร้อนของราษฎรแก้ไขไม่ได้ สิบสอง การปฏิรูปทุกประการทำไม่ได้นะครับบาปกรรมทั้ง สิบสอง ประการนี้จะหนักหนาสาหัสนะครับมากขึ้นตามวันเวลาที่ผ่านไป ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียงของประชาชนที่เลือกตั้งมอบฉันทามติให้แก่รัฐบาลใหม่ใครจะบังอาจมองข้ามหรือลบล้างได้เล่าก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นการโพสต์ของคุณไพศาลนะครับคุณไพศาลพืชมงคลนะครับได้มีการโพสต์เอาไว้แบบนี้ว่า สิบสอง นะครับ สิบสอง ประการที่นะครับเกิดขึ้นนะครับเป็นผลเป็นผลร้ายเอางี้ได้ว่าเป็นผลกระทบนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อกกตนะครับรับรองผลไปแล้วนะครับเมื่อกกตรับรองผล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โทษทีครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อถ้าทางนะครับกกตรับรองผลไปไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้ข้อหนึ่งเนี่ยหายไปก็คือก็สามารถที่จะเปิดสภาได้ข้อสองเนี่ยเลือกประธานสภาได้ข้อสามเนี่ยเลือกนายกได้นะครับถ้ากกตรับรองผล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามข้อนี้จะผ่านไปได้แต่ก็คงจะต้องมาติดตรงสวอีก สอง ร้อยห้าสิบ คนว่าจะโหวตให้นะครับคุณพิธาเป็นนายกตามเจตนารมณ์ที่ประชาชนนะครับเลือกมาแล้วหรือเปล่าอันนี้เราก็คงต้องมารอดูกันว่านะครับมันจะติด เรื่องตรงนี้หรือเปล่าผ่านด่านกกตมาได้นะครับกกตรับรองผลแล้วนะครับก็ยังมาติดด่านตรงสวหรือเปล่าเพราะก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้ากกตรับรองผลเนี่ยแน่นอนครับเปิดสภาได้แน่นอนอยู่แล้วครับเลือกประธานสภาก็เรียบร้อยได้ครับการเลือกนายกนะครับทำได้แต่ถ้าเลือกแล้วไม่ผ่านเนี่ย เลือกแล้วไม่ผ่านเพราะติดขัดตรงสวสิ่งที่จะตามมาก็ยังเหลืออีกเก้าข้อนะครับถ้าเกิดว่าผ่านด่านกกตแล้วนะแล้วถึงสวก็ยังอยู่อีกเก้าข้อนั่นก็คือข้อที่สี่เนี่ยโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกเนี่ยไม่ได้นะครับถ้าสวไม่ไม่ยกมือเรื่องนายกนะครับ ห้าเนี่ยโปรดเกล้าแต่งตั้งครม.ก็ไม่ได้อีกครับหกรัฐบาลรักษาการต่อไปโดยมีอำนาจในการบริหารเหลือน้อยเต็มทีเจ็ดงบประมาณปีสองห้าหกเจ็ดเดินหน้าไม่ได้แปดเนี่ยนะครับทำโครงการพัฒนาประเทศไม่ได้เก้าทำข้อตกลงกับต่างประเทศก็ไม่ได้นะครับข้อสิบเนี่ยรัฐบาลที่ประชาชนต้องการให้เข้ามาแก้ปัญหาเข้ามาทำหน้าที่ก็ไม่ได้สิบเอ็ดปัญหาการทุจริตการฉ้อฉลการบิดเบือนการใช้อำนาจและการไม่นำพาต่อความเดือดร้อนของราษฎรก็แก้ไม่ได้สิบสองในการปฏิรูปนะครับทุกประการเนี่ยทำไม่ได้ นะครับทำไม่ได้ แน่นอนครับตรงนี้ก็ต้องฟันฝ่ากันต่อไปที่แน่ๆเอาด่านแรกให้ได้ก่อนนะครับด่านแรกให้ได้ก่อนก็คือด่านของกกตในการรับรองผลยิ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ยี่สิบแปดวันแล้วทุกครั้งทุกวันที่มันที่มันผ่านไปผ่านไปผ่านไปผลกระทบสิบสองประการนี้มันมีอย่างแน่นอนยิ่งผลกระทบในเรื่องของการงบประมาณเนี่ยครับแล้วก็รัฐบาลรักษาการตามที่เราทราบอยู่เนี่ยนะครับว่าไม่มีอำนาจบริหารก็คือมีแค่รักษาการแต่การที่จะบริหารเนี่ยมันเหลือน้อยเต็มทีนะครับ และที่สำคัญเนี่ยโครงการนะครับโครงการพัฒนาของประเทศเนี่ยมันไปต่อไม่ได้นะครับและก็ทำข้อตกลงกับต่างประเทศหรืออะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอย่างหนักทุกอย่างเลยนะครับอ่าแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่า ทุกอย่างนะครับความความเชื่อมั่นในนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศ ก็จะสั่นคลอนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนับวันที่เรายังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เรายังเลือกนายกไม่ได้อยู่อย่างนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือผลกระทบที่ต้องดูนะครับก็ต้องดูว่าหลังจากนี้แล้วนะครับก็รอดูว่ากกตเนี่ยจะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ที่จะรับรองผลสสให้ครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนเพื่อให้ เปิดสภาได้เพื่อให้เลือกประธานสภาได้และเพื่อให้เลือกนายกได้เอาแค่สามข้อก่อนนี้ครับให้ได้เพราะเมื่อนะครับกกตรับรองแล้วอย่างที่ผมบอกก็ไปติดตรงสว ว่าสวจะโหวตหรือไม่โหวตถ้าไม่โหวตเนี่ยก็ติดกันต่อไปเรื่อยๆที่สำคัญก็คือว่าวันนี้นะครับการที่ช้าลงไปทุกๆวันไม่ได้เป็นผลดีกับประเทศชาติหรือไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลยมีแต่เสียกับเสียต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้กกต.ถ้าอยากจะทำให้ประเทศชาตินะครับเดินหน้านะครับเดินหน้าไปได้นะครับทำให้ประเทศชาติขับเคลื่อนไปได้ทำให้เศรษฐกิจทุกอย่างสามารถไปได้ในทิศทางกกต.ก็ต้องรีบรับรองผลให้เร็วที่สุดหลังจากนั้นนะครับเมื่อนะครับเปิดสภาได้แล้วเลือกประธานสภาได้แล้วแล้วก็เลือกส่ง เลือกนายกก็อยู่ที่สวนะครับว่าจะต้องเลือกนายกให้ได้นะครับครั้งเดียวน่าจะผ่านให้ได้ถ้าผ่านไม่ได้นั่นก็เท่ากับประเทศก็ยังหยุดอยู่กับที่แล้วเดินต่อไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะครับธุรกิจทุกอย่างชะงักนะครับเศรษฐกิจชะงักค่าเงินบาทชะงักเรียกว่าผลกระทบระยะยาวตามที่เราทราบตอนนี้นะครับว่าหุ้นนี่ก็เรียกว่าโหแดงเถือกไปหมดนะครับแล้วก็ลงอันเนี้ยไม่ได้เกิดจากว่านายกจะเป็นใครแต่นะครับสถานการณ์การเมืองที่มันไม่นิ่งสถานการณ์การเมืองที่ทุกคนยังไม่รู้เลยว่าจะไปทางไหนเพราะตอนนี้ก็โอ้โหนะครับฝ่ายที่เป็นประชาธิปไตยก็เดินหน้าที่จะแก้ปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำอย่างนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็คอยขัดทุกอย่างคอยล้อมทุกอย่างคอยที่จะขัดขาคอยที่จะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นรัฐบาลให้ได้นี่แหละครับคือการเมืองที่เกิดขึ้นณตอนนี้เพราะฉะนั้นสถานการณ์เราก็ต้องติดตามกันต่อไปแน่นอนครับประชาชนตอนนี้อยากให้นะครับจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็สามารถที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศได้นะครับได้ขับเคลื่อนประเทศโดยเป็นรัฐบาลที่ประชาชนนะครับเป็นคนลงคะแนนเลือกมาเพราะว่าใช้งบถึง หกพัน ล้านบาท หกพัน ล้านบาท ใช้งบถึง หกพัน ล้านบาทในการจัดการเลือกตั้งและประชาชนมากกว่า สี่สิบ ล้านคนออกมานะครับใช้สิทธิ์ของตัวเองในการเลือกและคนส่วนใหญ่ก็ได้เลือกมาแล้วว่าให้ใครไปเป็นนะครับแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและฝ่ายรัฐบาลได้เลือกมาแล้วทั้งหมดที่สสทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อรวมกันได้ตอนนี้สามร้อยสิบสองเสียงที่ประชาชนเลือกมาเพราะฉะนั้นวันนี้ประชาชนก็ต้องการให้นะครับประเทศเดินหน้าไปขับเคลื่อนไปให้นะครับรัฐบาลที่ประชาชนเป็นคนเลือกมาเนี่ยนะครับที่ให้เขาไปเป็นรัฐบาลเนี่ยครับได้ขับเคลื่อนและแสดงผลงานของตัวเองเมื่อแสดงผลงานกันแล้วนะครับทุกๆพรรคนะครับทุกๆฝ่ายก็ต้องแสดงผลงานเพราะว่าทางนะครับฝ่ายที่เป็นเขาเรียกอนุรักษ์นิยมนะครับอนุรักษ์นิยมกับประชาธิปไตยเนี่ยนะครับอนุรักษ์นิยมก็คือฝ่ายของนะครับที่เป็นอนุรักษ์อนุรักษ์นิยมเนี่ยหรือฝ่ายเผด็จการที่เราที่เราว่ากันเลยเนี่ยง่ายๆก็คือว่าสี่ปีที่ผ่านมาแปดปีที่ผ่านมาก็ได้แสดงผลงานให้เด่นชัดแล้วว่าคืออะไรตอนนี้ก็เปิดโอกาสให้กับฝั่งนี้ที่ประชาชนเลือกมาได้แสดงผลงานนะครับได้แสดงฝีมือในการทำงานบ้างสี่ปีค่อยมาต่อสู้กันใหม่ไม่ใช่มาทำให้ประเทศหยุดอยู่แบบนี้นะครับประเทศเดินหน้าต่อไม่ได้และชะงักอยู่แบบนี้นี่คือสถานการณ์ที่บอกได้เลยครับว่ารัฐธรรมนูญตัวเดียวที่ทำให้เงื่อนไขตรงนี้มันไปต่อไม่ได้นั่นก็คือรัฐธรรมนูญที่พิลึกกึกกือสร้างมาโดยระบบเผด็จการนะครับจากสืบทอดจากการทำรัฐประหารมาทำให้รัฐรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับมีปัญหา ประเทศชาติเดินต่อไม่ได้ และติดชะงักติดแงกอยู่ตรงนี้ มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้า หรือมีอะไรเคลื่อนไหวนะครับในโลกออนไลน์ หรือในข่าวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ